สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อซ่องบ่าวคำเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เป็นไงเล็กมื้อเช้านี่
เฮ็ดเป็นใหญ่เราเห็นยังเป็นใหญ่เบิ่ง
นั่งรถสไลด์ยับเด้อ
ถามเป็นใหญ่ได้ยังนี่ อิหยังนี่
เสริมเสริมเสริมนอน้มีแห้งแล้วใช้มาทานเบิดเดินเอาลูกเอ้ย
โอ เพิ่นเอาน้ำหวานมาเสริม เอา
เอา
แล้ว
หวานเย็นหวานเย็น
เสริมเสริม
ต่างแพงลูก
ติมอะติม
เสริมถ่า
แพงหลานปานนั้นบงลงไม่ใหญ่บาทนี่ปัดทู
กิน
อาแม่อีร้อยอีกคนน้ำ
อ่าพี่
เอา
คนเขียว
น้องเอ้ย
โลดเอากินโลดเออไม่แห้ง
นั่น กินลูกกิน นั่นเด็กเพิ่นหักคนแห้งแพง
เสริมถ่าเดียว
ไม่ใหญ่กับบุมี่เงินข้ามมาดันให้ลูกให้หลานกินนี่แหละ
คนใส่ได้นั่น อุ้ยแม่นแหละ
โอ้ยน้ำใจลูกเอ้ย
หน่อย
แพง
เออ
มันก็น้ำใจคือกันแล้วลูก
จะหน่อย กินข้าวแล้วกะบัดบัด
น่าน้ำใจตอบกันเออเจ้าเห็นแต่ข่อยเจ้า
เป็นเพก เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิลงเดี๋ยวจะเอาน้ำ
จะไปนะ
แซ่บๆมาให้กินดอก
นั่นน้ำไม่แห้งอีแหละ
แล้วน้ำมีแห้งน้ำมีแห้งมันจังมีแห้งเนาะ
ถามดูจักบาท
จังยาวไหม <laughs> เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบาคำก็ได้
ไม่จะข้ามมันมันนักวาง
เอฟ ซีเบาไก่ เอฟ ซี แม่เตียงก็ได้
เราเสียโตเลยเดี๋ยวนี้
มาเด้อกินลาบจีนลาบเนื้อเด้อ
ที่เขามารับชมเรือเอฟ ซี ผู้ใดก็ รับชมมากินน้ำได้เนาะพี่น้อง
อืม
เป้บ่ เป้
อืม
กับเขาวพี่น้อง
แม่มันชื่อเป็นโลหรอมันจะมันจะมันซีได้แหละ
ของกับน้ำก็ มีซื้อเบาคำซื้อซี้นซื้อเนื้ออยู่
เออ โลหนึ่งเจ้าเจ้าโลหนึ่งเจ้าอัน
ห้าร้อยบาทพี่น้องกับบ่หลายดอกบ้านบ้านเบาคำนะถึงรวมถึงกระดูกถึงซี้น ถึงเนื้อเนาะห้าร้อยบาท
สามสิบ
ชิ้นงัวเด้อพี่น้อง
เก้าอันสามสิบ
นี่สิบเอ็ดคนเบาคำก็ได้
ตัวนั้นน่ะสี่สิบ
ลืมกินจ้ะ
ตัวนี้เนี่ยมันชาติน้อยอันดึงสี่สิบ
นะสาวน้อยพี่น้อง ดำนาเก่งเท่าไดนี่ได้
สิบสี่สิบ
เออ
บ้านหาเฮาพี่น้องหาโคกหาน้ำ
พี่น้องวันละห้าน้ำ
พี่น้องหาน้ำบ้านแม่เสี่ยว
อืม
กี่ไปอยู่แท่นั้นแหละพ่อก็ได้
บ้านปลาเราตอเตะ
โอ้ย
บ้านผู้ใดได้ลูกบ้านแม่เจ้าได้ไหน
เนี่ย ไม่ใช่คือ
บ้านแม่
คือยาไว้แท้ในอิ่มนู่นน่ะ
จ้าอีบ่เท่า
โอ้ผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อยกินข้าวบ่หลายพี่น้อง
มันเป็นบ้านละห้าน้ำแล้วก็แล้วก็แต่
นี่เจ้าของหน้าเพิ่นพี่น้อง
อันละหาน้ำนั้นเป็น
อันกลาง
เพิ่นดีใจเพิ่นได้คนงาน
เลอได้ลูก
วันละตอแตะมันก็มัน
แต่ว่า ดำนาบัดเจอหน้าพงพี่น้อง
อยู่พุ่มกับพาผมเนาะ
แต่ปันไดได้
โอ้ยตอนแรกก็สิได้หลายอยู่ดอก
แม่ละสาย
เพราะมันเป็นหน้าน้ำ
โซ่โซ่โซ่
แต่ทำได้ก็เอา
โซ่
เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อมา
ยัง
โอ้กินสุกกินดิบก็ได้
ยัง
ยังมึงหัวกูบอก
เฮ็ดให้เพิ่นกินทุกอย่างเนาะ
อะยัง
ยังกูร้องเพลงให้ฟังกูต้องเพิ่น
ทั้งลาบทั้งทั้งก้อยแล้วก็ต้มแล้วแกงหน่อไม้นำพี่น้องสามสี่อย่าง
นี่ประมาณ นี่ก็เขาเอาผีมาใช่ไหม
อืม
เอาผีมาโซ่เหรอ
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวคำกินข้าวบัดนี้ บ่าวคำสิไปกินทางนั้นแต่เช้า กินข้าวเช้า
บอกแล้วละปลาทางเก่า
เอาเช้าจนนั้นจนเที่ยง
เอาหมอนให้น้องเทิงที่เทิงหมอนทางไหน
มือนั่นแบบว่าอากายทำไม
หมอนน่ะ
ใส่หมอนผูกเอาหมอน
มือนั่นเด้
หมอนอยู่เทิงพู้น ไปพี่น้องไปกินข้าวแล้วบ่าวคำไป อู้ครัวบ่าวคำกับครัวครัวโบราณพี่น้องเอ้ย พี่บอกข้าวมากินนอกพี่ก็ลูกเคยลูกเคยแบบ ขี้อายแน่พี่น้องเอ้ย บอกไก่ยันแล้วอายุเรามันบอกไก่ ให้เปิดเพลงหนึ่งบะ เออ นี่ของบอกคำพี่น้องขออนุญาตเด้อบอกสุกกินดิบเนาะ สุกเหล็กพี่น้อง แล้วก็มีลาบมีต้ม แจ่วปะจัดการเฮา จูบใส่ตัวใดน้ำมัน
โอ้ยเพิ่นให้ดูน้องนั่นน้องนี่สิเนี่ย
ดูน้องน้องเฮาอีกแหละ บ่ต้องไปดูด
ไปยากไปยาก
บ่ต้องย้าย มาพี่น้องมามา กินข้าวน้ำบ่อคำมา คำถือกล่องมือเดียวเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยของของโปรดเลยบัดนี้พี่น้องไอ้ตัวนี้ โอ้บ่ได้ถือบ่วงมานำเนาะอ้าวบ่เป็นหยัง แซ่บๆแซ่บๆเดี๋ยวถ่ายคลิปลงเฟซก่อน ขออนุญาตเด้อไผบ่กิน ชูดิบพี่น้อง บ่กินดิบเนาะ
ยังบ่ได้พักเลยบ่ สงสัยท่านไทยบ่ทันเขา
เนาะ แซ่บๆพี่น้อง อืมข้าวกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มีคน บอกข้ามมาเลย ตื่นมาก็ลุยเลย ทั้งคนกะ เอาเนื้อมาให้เพิ่นแล้วก็แล่นน้ำ โอ้หลายอย่างลูกเคยผู้เดียวไถนากับกับพ่อเฒ่า แล่นน้ำพร้อมทั้งจูบน้ำพร้อมสองอย่างสามอย่าง ครับพ่อเฒ่าเพิ่นมันหลด ขาย่างก็แตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำเด้อผู้บกบ่เลย เห็นบ่พี่น้อง ยังบ่เห็นน้ำเลย สุดยอดแม่เตียงก็จูบวันนี่ บ่คำจูบต่ออีกมื้อนี้ ภาพบรรยากาศ น้ำเที่ยง มาเด้อมาเร็วเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวว่าอะไรก็บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ากินข้าวเช้านี่อันนี้นะข้าวเช้าบ่ได้จะค่ำเลยฮะกินเที่ยง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่คำเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้มีอันแกง แซ่บเด้อหน่อไม้ก็เลย ใส่ผักคะให้เจ้าลืมเขาเจ้าบ่กินผักคะก็มี <laughs> มือ
คนบางคนบ่เคยไทยเนาะ
อืม บ่ไทยไทยหน้าเมื่อยเด้ แต่
ถือว่าได้ทำนี้ถือว่าดีแล้ว
อืม ของเฮาคันแม่นมีน้ำนั่นนะ ยันแล้วโอ้โห
อืม
มันก็จะดำ พี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันดำแล้วมันบ่มีน้ำเขาจะดำพงสามไห้ให้ สั่งเขาจะหยุดอีกให้นะบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
น้ำแห้งปลา
น้ำมันแห้งปลา อดเอา ดำแล้วทุ่มคันไห้ใหญ่ทุ่มแล้วแล้วเบิดนี่ก็เหลือไห้น้อยก็ทุ่มเฮาก็ กูเดี๋ยวดำกับแอร์ได้อยู่ดอก
เออ
อืมแซ่บดีพี่น้องเอ้ย กินแบบเขาบ่ มันเบา เชียงเผาเชียงแพ้ว แบบเชียงแพ้วเราเห็นกับมัน พวกกัน หยัง ซอยจุเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นกินทีหนึ่งเนาะ มีเตียงเนาะให้เอาเจ้ามานอนพี่เนาะ ขอไปลงบ่ายโมงว่าซั่นทางทางยายกับนะ
มันแดดบ่คือมันเลย
ให้ลงบ่ายโมงกับเฮากาดบ่บ่บ่ทางให้เนาะแท้นี่ เอาแต่พุ่นหอมก็ไผลงมานี่
อืม
อะไรบ่ส่งนี่ก็โอเคดอกเหลือแต่พุ่นเนาะ
เออ
กับตะกะ นอนนี่ก็สิจบคลิปเด้อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคำน้ำมงเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ คลิปต่อไปเนาะ เอฟ ซี บ่าวคำทุกผู้ทุกคนก็ไกลไกลขอไทยลาวต่างประเทศขอให้มีแต่ ความสุขกายสบายใจเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อร่ำๆรวยๆจ้าสบายดี